สวัสดีครับ ครูพักลักจำby PingPongนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ ซา <laughs> ZK สามศูนย์สอง สอง จี ตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆส่งมาบอกว่าเปิดไม่ติดนะครับผมเปิดไม่ติดนะฮะ ก็ถ้าดูเบื้องต้นนะครับ ยังไม่ถอดซิงค์ดูเนาะแล้วก็เจอว่านี่นะฮะมีรอยบัดกรีมานะครับผมมีรอยบัดกรีมาที่ใต้ล่าง แสดงว่าไม่ไฟเกินก็ มีช็อตนะครับผมมีช็อตก็คือไฟ spark กัน แล้วก็ทำให้ช็อตหรือว่าเอาไฟเข้าลำโพง หรือว่าสลับขั้วอะไรอะไรก็แล้วแต่เนาะก็เป็นการสันนิษฐานนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำแบบเร็วๆนะครับผมแล้วก็ไปสรุปตอนท้ายนะครับว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันเป็นอะไรถึงเปิดไม่ติดแล้วก็ไม่มีเสียงดังนะครับผมตัว ZK สามศูนย์สอง สอง จี นะครับผมเนาะก็ต่างกับตัว หนึ่ง จี ก็ที่มี volume ปรับแบบเนี้ยก็ไม่มีนะครับตัวนี้มีมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับผมถ้าตัว ตัวเดิมตัวปกติเนี่ยตัวแรกเนี่ยก็จะไม่มี volume ตัวนี้นะครับจะเป็น digital control แทนเอ้ยเออใช่ครับ digital control นะครับตัวนี้เป็น manual volume นะครับผมโอเคครับผม ไปดูกันเลยครับ ปิ้ง มาครับผมเริ่มต้นก็ทำความสะอาดแล้วก็แก้ไขจุดที่มันขาดนะครับผมลายปริ้นที่มันขาดต่อจ้ำให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการถอดชิปขยายตัวเก่าออกนะครับผมทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ หลังจากนั้นก็ทำการเอาสายไฟนะครับผมมาต่อที่แหล่งจ่ายไฟนะครับเพื่อ test นะครับว่าไฟเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะ ก็เปิด test ดูไฟเข้าไฟออกก็โอเคครับไฟเข้า ยี่สิบ ออก สิบสอง โวลต์ไฟที่ไปเลี้ยงตัว เอ็ม ซี ยู สามจุดสาม ก็ออกปกตินะครับจุดอื่นก็ไม่มีรอยไหม้นะครับแต่จุดนี้เป็นตัว R นะครับผม R ที่ภาค Audio นะครับผมมันขาดนะครับก็ทำการเปลี่ยนเข้าไปนะครับผมตัวเลขก็คือ สองสองศูนย์ เนาะ ยี่สิบสอง โอห์มนะครับทำการเปิดดูนะครับพัดลมหมุนนะฮะแต่ไฟไม่ติดเนาะ ก็เลยทำการใส่ชิปขยายตัวใหม่ลงไปนะครับผมเพื่ออ่าสุ่มนะครับว่าถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันติดเนี่ยแสดงว่าไฟมันพังนะครับผม อ่านี่ใส่ตัวใหม่อยู่นะครับใส่ชิปขยายตัวใหม่ลงไปทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็ทำการเช็คขาต่างๆเนาะบัดกรีให้เรียบร้อยนะครับตรงที่มันอาจจะไม่ติดเนาะ ทำความสะอาดแล้วก็เราลองเปิด test อีกรอบนึงนะครับต่อสายลำโพงด้วย ก็พบว่ามันไม่มีเสียงดังนะครับผมแต่ว่าพัดลมก็หมุนนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับผม ทำการวัดไฟนะครับผมที่จ่ายให้กับชิปขยาย สิบสอง โวลต์ก็ออกทุกตัวนะครับเนี่ยฮะเปิดติดพัดลมหมุนแต่เสียงไม่ออกนะครับ ผมก็เลยทำการตัดสินใจนะฮะ ตัดสินใจ เปลี่ยนตัว เอ็ม ซี ยู นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็คือไล่หาอยู่นะครับ ก็เราลองเปลี่ยน เอ็ม ซี ยู ดูนะครับผมนี่นะฮะ ทำการเปลี่ยน เอ็ม ซี ยู ออกนะครับ เปลี่ยนตัวเก่าออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่ลงไป แล้วก็ทำการบัดกรีขาให้เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดแล้วก็ test ครับผม ปรากฏว่าเปิดติดครับผม นะฮะ นี่ฮะ อันนี้คือเช็คอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อ confirm นะฮะ แล้วก็เปิด test ติดเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ โอเค จากที่เพื่อนๆดูคลิปเร็วๆมานะครับผม ผมก็อยากทำอะไรแปลกๆบ้างนะ ก็อธิบายเอานะครับผม มาครับ ก็สิ่งที่ผมเปลี่ยนไปนะครับผม ทำต่างๆนานาเนาะ เปลี่ยนก็คือมีเปลี่ยนชิปขยายหนึ่งตัว แล้วก็ตัว เอ็ม ซี ยู ตัวนี้นะครับผม เอ็ม ซี ยู ตัวนี้ มันเสียนะครับ ตอนแรกก็เปิดไม่ติดเนาะ อ่า ไฟ ไฟไม่ทำงาน แต่พัดลมทำงานแสดงว่าระบบตรงเนี้ย ชุดเนี้ย ปกติ ไฟปกติ ไฟ สิบสอง โวลต์จ่ายชิปขยายปกติครับผม แต่ว่า เอ็ม ซี ยู มันไม่ทำงานนะครับ มันก็เลยไม่ส่งสัญญาณมาให้ไฟติดนะครับ โอเคครับผม นี่นะฮะ ที่ผมเยี่ยมๆกินนี่คือ พอเปิดปุ๊บ เนี่ย ไฟติดค้าง แล้วก็จิ้มๆดูนะครับ อย่างเงี้ย ดังแล้วนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ผ่านแน่นอน อ่า โอเคนะฮะ นี่ที่ผมเคยให้สอนเพื่อนๆว่าเช็คบอร์ดแบบว่าไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้นิ้วเนี่ย ก็จิ้มๆตรงนี้ดูนะครับ จิ้มตรงนี้ดู เพราะว่าตรงนี้มันจะมีซิงค์บังเนาะ เนี่ย อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการต่อเพลงนะครับผม แล้วก็ test ให้ฟังนะครับว่ามันดังหรือเปล่านะครับ สักครู่นะครับ มา โอเคครับผม เปิดเครื่องนะครับ วันนี้ผมเอาสายไฟมาต่อ เอ้ย สายสัญญาณเสียงต่อจากมือถือผมเนาะ เปิดเครื่องครับ โอเค เดี๋ยวเปิดเพลงนะครับ เรียบร้อยครับผม ดังแล้วครับ ตัวนี้เป็น แซด เค สามศูนย์ศูนย์สอง สอง จี เนาะ ตัว สอง จี กับตัวธรรมดา มันก็ต่างกันแค่ตัวมี volume ก็ไม่มี volume นะครับ ตัวนั้นจะเป็น digital volume เนาะ ตัวนี้เป็น volume manual นะครับผม นี่เนาะ ปิดเปิดได้นะครับเนี่ย ปิดเปิดได้ อ่า โอเคครับผม
ปีใหม่ปีเหงาเพราะเขาไม่งอเขาขอทำเศร้า
ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผม อาการตัวนี้ด้านล่างเนาะที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะครับ ก็คือ ลายวงจรขาดมาเนาะ ลายวงจรขาดมานี่คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับไฟ อ่า ไฟผิดขั้วหรือไฟเกินก็แล้วแต่นะครับ ก็สิ่งที่พังนะฮะ ตัวนี้ชิปขยายแล้วก็ เอ็ม ซี ยู นะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ไม่ ไม่นานมากนะครับ ก็เน้นพูดอธิบายแล้วก็ดูที่ผมทำนะครับผม แล้วก็เอามาสรุปให้ดูนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
หาซ่อนแก้วเห็นแล้วไม่ไกล แต่ก็พาเธอไปไม่ถึง